ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ ทั้งหมด 1 2 3 แต่ว่าได้ซ่อมแค่ตัวเดียวนะฮะได้ซ่อมแค่ตัวเดียว นะครับเนื่องจาก อีก2เครื่อง อันนี้เป็น ก็ติดติ๊กเกอร์มาเนาะ B1 B2 B3 เนื่องจาก B2 และ B3 ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรสามารถรันได้ปกตินะครับจากที่ผมได้ลองทดสอบแล้วนะฮะ ส่วนเครื่อง B1 เนี่ย มีอาการเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะ42 โวลต์ตัวเครื่องเปิดไม่ติด เนี่ยตัวนี้คือได้ซ่อมตัวนี้ตัวเดียวส่วนตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวเครื่องทำงานปกตินะครับนะเดี๋ยวลองให้ดูให้เจ้าของเครื่องดูนะ อันนี้ตัว B2 อันนี้ B2 นะไฟ AC เข้านะครับ ไฟ DC ไฟ DC 42 รันเครื่องนะฮะ นี่นะครับเครื่องรันแล้วนะฮะ ผลิตไฟ เมื่อกี้มันรันแล้วตัดผมลืมสับสวิตช์ นี่นะครับผลิตไฟปกตินะ ปกติเลย3แอมป์108 วัตต์ นะครับ ไม่ได้มีความผิดปกติแต่อย่างใด นะครับไปต่อกันที่ B3 ตัวนี้ B3 นะ B3 นะครับรันแล้ว นะครับ นะฮะผลิตไฟได้ปกติครับ3แอมป์สูงสุด104 วัตต์ ก็เท่ากับว่า B2 กับ B3 ไม่ได้เสียนะฮะเพราะนั้น นะครับ ลูกค้าก่อนจะส่งเครื่องมานะต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับว่ามันเสียจริงหรือเปล่า นะ ถ้ามันไม่เสีย จะได้ไม่ต้องส่งมานะครับ จะได้ไม่ต้องส่งมาส่งตัวที่เสียจริงๆมานะ เวลา ได้เครื่องมาเนี่ยนะครับก็ ตรวจเช็คก่อน นะตรวจเช็คก่อนนะครับว่ามันเสียหรือเปล่า นะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นร้านค้าเนาะ เพราะว่าบางทีลูกค้าบอกว่าเครื่องเสียส่งกลับมาเคลมส่งกลับมาซ่อมเนี่ย บางทีมันมีปัญหาที่ระบบของเขานะครับเราได้เครื่องมาเนี่ยเราก็ต้องเช็คก่อนว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เช็คเนี่ยบางทีมันไม่เสียก็ส่งมาเป็นอย่างเงี้ยก็คือมันไม่เสียนะฮะมันไม่เสียว่าจะยังไงอ่ะมันส่งมามันก็เสียค่าส่งเสียค่าน้ำหนักอะไรพวกเนี้ยนะครับ ส่วนที่มีปัญหาจริงๆก็คือตัวนี้อาการเปิดไม่ติด ก็ผมยังไม่ได้เช็คฟิวส์นะ เหมือนอาการเหมือนฟิวส์จะขาดนะ ลองดูก่อน เดี๋ยวลองเช็คฟิวส์เบื้องต้นดูก่อนว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่า ลองวัด สำหรับตัวนี้นะ ก็วัดยากหน่อยหนึ่งมือเดียว จริงมันดึงออกมาเช็คนะ ฟิวส์ไม่ขาดนะฟิวส์ไม่ขาดครับ ก็เดี๋ยวต้องถอด ตัวเครื่องออกมาดูนะอาการเปิดไม่ติด เครื่องไม่ช็อตนะต่อไฟเข้าไปไม่ช็อตแต่เปิดไม่ติดก็ลองดูอาจจะเป็นที่สวิตช์อะไรเสียหรือเปล่าอันนี้ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวผมถอดออกมาเช็คแล้วเดี๋ยวมาดูกันส่วน2ตัวนี้เดี๋ยว ยังไงส่งมาแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องถอดนะน่าจะมีฝุ่นพอสมควรเลยดูจากสภาพแล้วนะฮะ ด้านในน่าจะฝุ่นพอสมควรเลยแหละ ครับ ก็เปิดฝาออกมาตรวจเช็คนะฮะ ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดนะครับตรวจเช็ค เบื้องต้นนะไดโอดตัวนี้ไหม้นะฮะ แล้วก็ capacitor น่าจะต้องเปลี่ยนทั้ง3ตัวนะครับเพราะว่า capacitor บวม นะฮะความจุน่าจะลด นะครับเดี๋ยวต้องถอด ตัวบอร์ดออกมานะเปลี่ยนเลยแหละนะฮะ capacitor 3ตัว ไดโอดตัวนี้นะครับ ไหม้ แล้วก็เดี๋ยวต้องเช็คในส่วนของภาคจ่ายไฟว่าช็อตด้วยหรือเปล่า เพราะไดโอดตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ในการ รับไฟจากแผง โซลาร์เซลล์ผ่านไดโอดตัวนี้ไปจ่ายเข้าไปที่ชุดไฟเลี้ยงนะฮะไม่รู้ว่ามันไหม้เพราะว่าชุดไฟเลี้ยงช็อตหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวถอดบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง ครับถอดตัวบอร์ดออกมาถอด capacitor ทั้ง3ตัวออกนะฮะ capacitor ทั้ง3ตัวเนี่ยนะครับ สองตัวขาขาดนะฮะเนื่องจากเกิดสนิม นี่นะครับมันจะมีคราบขี้เกลือ ก็แสดงว่ามันโดนความชื้นนะฮะอันนี้ ลูกค้าที่ติดตั้งใช้งานเนี่ยนะครับก็ ต้องดูสถานที่ติดตั้งให้ดี นะครับ ตอนนี้มันลักษณะเนี่ยมันโดนความชื้นเป็นขี้เกลือเนี่ยเห็นไหมฮะ ในส่วนของภาคจ่ายไฟเลี้ยง ก็คาดว่า ไม่น่าจะเสียนะ แต่ไดโอดไหม้นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไดโอดอันนี้มันถอดออกไปแล้วนะก็เดี๋ยวเปลี่ยนไดโอด เปลี่ยน capacitor 3ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลอง เครื่องกันตัวเครื่องมีขี้จิ้งจกอยู่ใต้บอร์ดด้วยนะเนี่ยนะครับ ที่น่าจะเป็นขี้จิ้งจกนั่นแหละ บางส่วนมันติดอยู่ใต้บอร์ดเนี่ยผมเขี่ยออกไปแล้ว นะฮะก็ ต้องระวังให้ดีนะครับจิ้งจกเข้าไปทำให้เครื่องช็อตได้ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน capacitor เปลี่ยนไดโอดก่อนนะครับ ครับตอนนี้เปลี่ยน capacitor ตัวใหม่กับ ไดโอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ capacitor ที่ใส่เข้าไปเนี่ย เป็นค่า 2,200 ไมโครฟารัด50 โวลต์นะครับ ที่ใส่เข้าไปนี่นะ ซึ่ง3ตัวที่ใส่เข้าไปเนี่ย ค่า ความจุรวม จะเยอะกว่า ของเดิม เกินเท่าตัวนะครับซึ่ง 2,200 2,200 2,200 รวมกันก็เท่ากับ 6,600 ไมโครนะฮะซึ่งของเดิมเนี่ยเราเห็นว่ามันตัวใหญ่แต่ที่เขาใส่มาก็คือ 1,000 ไมโครนะครับ 1,000 ไมโครฟารัด100 โวลต์นะฮะค่าทนโวลต์สูงเลยทำให้มันตัวใหญ่ นะครับซึ่งจริงๆแล้ว ใช้ค่าทนโวลต์แค่50โวลต์ก็เพียงพอนะครับเพราะว่า grid tie อินเวอร์เตอร์รุ่นนี้มันรองรับไฟแผงไม่เกิน45โวลต์เพราะฉะนั้นแรงดันที่เราใช้เนี่ยไม่เกิน45โวลต์นะครับเพราะฉะนั้น capacitor ที่ใช้เนี่ยค่าทนโวลต์50โวลต์ก็เพียงพอนะครับ เนี่ยที่เขาใส่มาก็คือเนี่ย 1,000 ไมโคร รวมตัวนี้อีก 1,000 นะครับเป็น 2,000 นะแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง470 ไมโคร100โวลต์ตัวเล็กเนี่ยนะฮะอันนี้มาจากโรงงานนะครับรวมกันทั้งหมด3ตัวเท่ากับ 2,470 ไมโครฟารัด นะครับนิดเดียวเอง ที่ใส่เข้าไปนี่ 6,600 นะฮะมากกว่าเดิมของเดิมเยอะนะครับซึ่ง ใส่ C ตัวเก็บประจุค่า สูงก็เป็นผลดีต่อ converter นะฮะซึ่งจะทำให้แรงดัน บริเวณนี้มันเรียบขึ้นนะครับมันเรียบขึ้นเมื่อแรงดันมันเรียบ ไม่มีการ เรียกว่าเวลามันทำงานเนี่ย converter มันทำงานที่ความถี่สูงเนี่ยถ้า C ค่าน้อยนะฮะแรงดันDC บริเวณนี้มันจะไม่เรียบนะครับทำให้ converter ร้อนทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะถ้า C มีค่าเยอะ ก็จะดีนะครับซึ่ง ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเขาจะใช้ถึง4ตัวนะ4ตัวก็8,800 ไมโครนะครับซึ่งเป็นรุ่นนี้ใส่มานิดเดียวเองนะฮะใส่มานิดเดียวแต่ว่าที่ใส่เข้าไปเนี่ยเยอะกว่าของเดิมเกินเท่าตัวซึ่งดีกว่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบกันตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้ว42โวลต์นะฮะตัวเครื่องเปิดติดแล้ว ยังไม่ได้กด on นะเดี๋ยว on ไฟเข้ามาก่อน42โวลต์นะครับ นี่ฮะตัวเครื่องเปิดติดแล้ว นะครับ แต่จะ run ได้หรือเปล่ายังต้องลองจ่ายไฟ AC เข้าไปนะฮะ จ่ายไฟ AC เข้าตัวเครื่องนะครับ แล้วลองรันดู ตัวเครื่อง ขึ้นไฟสถานะรันแล้วนะครับดูกำลังการผลิตนะฮะ3แอมป์นะ limit กระแสไว้ต้องได้100วัตต์105วัตต์นะครับ นะฮะ107วัตต์โอเคนะครับ ตัวเครื่อง รันทำงานได้ปกตินะฮะ สาเหตุของการเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือไดโอดไหม้นะ ตัวเก็บประจุ มันมีปัญหานะครับ ตัวเก็บประจุ ทั้ง3ตัวเลย ขาขาดไป2ตัวอีกตัวหนึ่งก็บวมบวมบวมหน่อยๆนะฮะตัวเล็กนี้ นะครับหัวบวม ก็เปลี่ยนตัวเก็บประจุ3ตัวเปลี่ยนไดโอดนะครับตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติ เดี๋ยวผมประกอบเข้าที่นะฮะแล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่ง ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูนะครับ กระแส 18 แอมป์นะฮะแรงดัน 42 โวลต์ ลองดูนะว่าจะรันได้ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าทำงานได้ปกติจะต้องผลิตกำลังวัตต์ได้อยู่ที่ราวๆ600 วัตต์นะฮะ เริ่มรันแล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า600นะฮะ614 วัตต์615 วัตต์616 วัตต์ ประมาณนี้นะครับก็ กิจไฮอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะฮะกำลังวัตต์ สูงสุดเกิน600 วัตต์นะครับ ก็โอเคนะฮะสำหรับกิจไฮอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ตัวนี้นะครับอาการเปิดไม่ติด สาเหตุมาจาก ไดโอด ไหม้นะครับ capacitor เสียทั้งหมดนะฮะ ก็เปลี่ยน capacitor เปลี่ยนไดโอดนะครับตัวเครื่องกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับในส่วนอีก2ตัว ไม่เสียนะฮะอีก1,000 วัตต์อีก2ตัวไม่เสียนะ ก็ ไม่เสียก็ไม่ได้มีการซ่อมอะไรแต่ว่า เดี๋ยว ต้องแกะออกมา ทำความสะอาดเป่าฝุ่นอะไรพวกนี้ให้นะฮะส่งมาแล้วก็ดูแล เช็คตรวจเช็คสภาพให้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ